หาดูยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่ แล้วก็ดูที่จุดเก้า เก้าอะไรเก้าห้า ใช่ไหม เท่าไหร่นะได้สามสิบ หกจุด สี่เอาละตรงนี้มีที่ผิดอีกหลายคนก็ไม่ได้ลบหนึ่งก็ไปเปิดสามสิบเจ็ดจุดอะไรครับ เจ็ด น่าเสียดายคะแนนตรงนี้เพราะงั้นเนี่ยต้องเปิดที่ลบหนึ่งนะครับ n ลบหนึ่งก็สามสิบหกจุด สี่นะครับสามสิบหกจุดสี่เพราะงั้นตัวนี้ นักศึกษาตัวนี้เปิดได้สามสิบหกจุดสี่ เห็นไหมครับ ถ้านักศึกษาไปดู ตัวนี้ถูกนะครับโอเคนะครับได้แล้วต่อไป ข้อห้าทำไงครับ สรุปผล นี่ครับเอา chi-square ที่เราคำนวณได้ตรงนี้เท่าไหร่ครับ สี่สิบอะไรครับ สี่สิบแปด สี่สิบแปดไอ้นี่มัน สามสิบหกจุดสี่ ใส่ลงไปครับ สามสิบหกจุดสี่ ใส่ลงไปสี่สิบแปดก็เลยมาหน่อยนึง สี่สิบแปดจุดศูนย์ chi-square คำนวณ ตกบริเวณไหนครับ ปฏิเสธ เพราะฉะนั้นบริเวณนี้เป็นบริเวณยอมรับ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นบริเวณนี้ก็ตกสรุปว่าอะไรครับ chi-square คำนวณ สี่สิบแปดจุดศูนย์ ตกบริเวณอะไรครับ ปฏิเสธ ปฏิเสธนักศึกษา บอกอาจารย์นิดนึงดูรูปกราฟด้วยเดี๋ยวอาจารย์ไม่ได้ดู ดูรูปกราฟ นะเพราะว่าดูรูปกราฟปั๊บอ๋อรู้แล้วนักศึกษารู้จึงสรุปว่าอะไรครับ คราวนี้ดูรูปกราฟบางคนก็ดูรูปกราฟเฉยๆอะไม่ได้พอตอะไรลงไปเลย ก็ต้องพอตลงไปให้อาจารย์ดูด้วยสี่สิบแปด มันอยู่ด้านนี้ ไอ้นี่มัน สามสิบหกจุด สี่ นะครับสรุปว่าปฏิเสธ เอส ศูนย์ หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่า หมายความอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าจะยอมรับสินค้านั้นได้ไหม ก็คือว่าผู้จัดการเนี่ยจะยอมรับชิ้นส่วนได้ไหมถ้ามันไม่เกิน ไม่เกิน ไอ้นี่คือปฏิเสธปฏิเสธตัวนี้ ก็แสดงว่าเกินเกินเท่าไหร่ครับ เกินศูนย์จุดอะไรครับศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตร square นะก็แสดงว่ามันอะไรครับยอมรับตัวนี้ ยอมรับตัวนี้ยอมรับตัวนี้ก็คือ มากกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตร square แสดงว่าผู้จัดการปฏิเสธไหม ผู้จัดการ ปฏิเสธ การยอมรับ สินค้าเพราะอะไรครับ เขาจะยอมรับได้ก็ต่อเมื่อมันอะไรครับไม่เกิน เพราะงั้นสรุปข้อนี้ก็คือผู้จัดการ ไม่ควร เขาสรุปว่าไม่ควรก็คือปฏิเสธนั่นแหละ ยอมรับทีนี้ถ้าเราเขียนอย่างนี้ไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรก็ขอให้นักศึกษารู้ว่ายอมรับหรือปฏิเสธ ผมก็พอใจแล้วนะครับแค่รู้ว่ายอมรับกับปฏิเสธ เพราะว่าถ้าทำอย่างนี้ได้ก็โอเคแล้วนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือความแปรปรวนนะครับ เอาละทีนี้อาจารย์บางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ออกความแปรปรวน เขาไม่ออกความแปรปรวนเขาออกเป็นอะไรครับ ส่วนแบ่งเบน อย่างเนี้ย นักศึกษาก็ต้องเปลี่ยนเป็นส่วนแบ่งเบนเข้าใจไหมครับ ในเมื่อเราเปลี่ยนเป็นส่วนแบ่งเบนไอ้ตัวนี้ก็ต้องมายกกำลังอะไรครับสองต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ให้เราระวังอย่างนี้แค่นี้นะครับอันนี้เราก็ยกตัวอย่างเดียวนะครับเวลามีจำกัด นะผมก็เก่งนะเพราะงั้นความแปรส่วนแบ่งเบนก็ไปดูนะครับ นะก็โอเคนะครับนักศึกษาลองไปทำการ ทบทวนนิดนึงสรุปวันนี้นิดนึงก่อนจะกลับนะครับ ก็คือสรุปการทดสอบสมมติฐาน สมมติฐาน เชิงสถิติ นะครับ วันนี้เราเรียนเนี่ยการทดสอบสมมติฐานเชิงสถิตินะครับมีอยู่สามตัวนะทดสอบค่าเฉลี่ยนะครับ ทดสอบ สัดส่วนนะครับ แล้วก็ทดสอบ ความแปรปรวนหรือส่วนแบ่งเบนนะครับเพราะให้นักศึกษาไปดู ไปดูขั้นตอนนะครับดูขั้นตอนการทดสอบนะครับที่อาจารย์เขียนให้ อาจารย์จะเขียนให้ทีละแผ่นนะ อย่างเช่นการทดสอบความแปรปรวนอย่างนี้นะ นะแล้วก็ การทดสอบเดี๋ยวอันนี้ก็ถ่ายลงไปในไลน์นะครับแล้วก็การทดสอบ สัดส่วนนะอย่างนี้นะการทดสอบสัดส่วน นะแล้วก็การทดสอบ ค่าเฉลี่ยเนาะ ให้เราดูอันนี้ก็คือการทดสอบค่าเฉลี่ยเห็นไหมครับ เพราะเราไปดูอย่างนี้นะครับเปรียบเทียบกันนะครับสามอันนี้นะครับสามอันนี้สำคัญนะครับ สามอัน นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับดูดูที่อาจารย์สรุปให้ ดูนะครับเอาละเพื่อความจำง่ายๆเลยนะครับจำง่ายๆตัวนี้ใช้ตัว Z นะครับ ใช้ตัว Z ตัวนี้ใช้ chi square นะครับ ตัวนี้ใช้ตัว Z กับตัวอะไรครับ T ครับ นักศึกษามีแค่นี้เองนะครับลองไปดูนะครับแล้วก็ต้องตัวยากคือหาค่าอะไรครับ วิกฤตนะครับหาค่าวิกฤตไปดูวิธีการหาค่าวิกฤตที่อาจารย์ให้นะครับ เพราะถ้าเราทำอย่างนี้รับรองเลย นะได้คะแนน นะครับและ สำคัญมากๆเลยนะครับ สมมติฐานว่างเนี่ยนะครับจะต้องตั้งเครื่องหมายเท่ากับให้ได้นะครับจำไว้นะครับถ้าตั้งไม่ได้ให้ไปอยู่ข้างล่างเลยนะครับ ตัวนี้ไม่เท่ากับแล้วก็มีมากกว่าแล้วก็มีอะไรครับน้อยกว่า จำไว้นะครับมันจะมีอย่างนี้แค่นี้เองหลัก ของการตั้งสมมติฐานถ้าตั้งถูกแล้วไม่ค่อยมีปัญหาเลยนะครับ นะโอเคนะครับแล้วความยากคืออะไรครับ สรุปครับ ตรงสรุปผลเนี่ยต้องวาดรูปให้ได้นะครับถ้าวาดรูปสรุป วาดรูปได้เนี่ยสรุปได้แน่นอนนะครับ ผมหวังว่านะครับนักศึกษาที่มาเรียนทุกคนนะครับคงได้คะแนนในส่วนนี้ดีนะทุกคนนะครับก็ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับไว้แค่นี้แล้วก็ นะครับ จำได้ไหมการประมาณค่าพารามิเตอร์อาจารย์ให้ งานไปกี่ข้อ อ่าสี่ข้อ มิเตอร์เนี่ยตัวนี้นะข้อหก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็อะไรครับสิบอันนี้เลือกทำมาเลยเลือกทำมาส่งนะสี่ข้อเลือกทำมาสองข้อเอามาส่งเป็นคะแนนการบ้านนะครับ เป็นการคะแนนการบ้าน เพราะฉะนั้นทำมาส่งสองข้อเป็นคะแนน การบ้านนะครับ การบ้านนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปทำตัวอื่นเราทำตัวนี้เพราะว่าเตรียมสอบ นะครับส่วนบทนี้ยังไม่ได้ให้เพราะว่ายังไม่จบนะครับยังไม่จบ อ่ะก็ วันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับเอาไว้แค่นี้